Alright, alright, alright. Okay.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรสิมาเฮ็ดหมูบดอบ ใส่ กะหล่ำปลีจ้า เป็นอาหารของคนสวีเดนนะจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน วิธีทำง่ายๆก็นี่เลยเราก็สิมาหั่น กะหล่ำปลีก่อนจ้ะหั่น น้อยหั่นใหญ่แล้วแต่เด้อจ้ะเอาที่เรา ชอบอะนะจ้ะ บางคนเพิ่นก็หั่นเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ หั่นฝอยหั่นน้อยหั่นใหญ่แล้วแต่จ้ะ นี่จ้ะ ใส่ หลายๆก็แซ่บอยู่พี่น้องอันนี้ยายพรใส่หัวเดียวหัวประมาณโลหนึ่งอะจ้ะ ประมาณ1 กิโลนี่ล่ะหัวหนึ่งอะ เนี่ยจ้ะ มันสิหวานเนาะกะหล่ำเราอะมัน เวลาเราต้มเราอบแล้วมันสิออกหวานๆนะ นี่จ้ะเราหั่นไปยายพรก็หั่นแบบนี้แหละ ไผสิหั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้จ้ะเป็นชิ้นใหญ่จักหน่อยแหน่เป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวกระทะเราร้อนแล้วเราก็สิเอาเนยลงผัดเนาะจ้ะ กะหล่ำเราหั่นไว้แล้วเดี๋ยวเราจะผัดกะหล่ำ เอากับไอ้ เนยใส่ให้ละลายก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอากะหล่ำลงไปผัดเลยให้มันนิ่มจักหน่อยพี่น้องจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้องคือหลายแต่มันเวลาเราผัดไปเดี๋ยวมันก็ยุบลง นี่จ้ะ ผัดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมซีอิ๊วดำพี่น้องใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อย ซีอิ๊วดำมาสิของไทยก็ได้จ้ะซีอิ๊วหวานน่ะแหม อยู่นี่ก็เป็นซีอิ๊วเห็ดหอม เนี่ยจ้ะใส่ลงไป ก็มันสิได้มีสีสันหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ เดี๋ยวยายพรก็สิเติมน้ำตาลนิดหน่อย ประมาณ ช้อนโต๊ะอะจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักหวานก็ใส่แต่ว่าไอ้กะหล่ำมันหวานอยู่แล้วจ้ะบ่ต้องใส่หลาย ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆให้มันนิ่มค่ะให้มันยุบลงพี่น้องให้มันนิ่มจักหน่อย เห็นบ่จ้ะมันก็จะมีสีสันจักหน่อยละออกสีน้ำตาลน้อยๆเนี่ยเราผัดแล้วเราก็สิพักไว้ก่อนพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาผสมหมูบาดนี้ สุกแล้วเดี๋ยวเราพักกะหล่ำไว้ก่อน เดี๋ยวมาผสมหมูบดนะจ๊ะ หมูบดหรือหมูสับก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะพี่น้อง นี่แหละประมาณ500กรัมครึ่งกิโลเนาะจ้ะยายพรก็สิใส่เกลือ1ช้อนชาผู้ใดอยาก มักเค็มก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้จ้ะพริกไทยก็ใส่แล้วแต่เด้อจ้ะ ตามชอบจ้ะ1ช้อนชา แล้วก็ข้าวโอ๊ต1ถ้วยเดซิลิตรหรือว่าประมาณ5ถ้วยโอ้5ช้อนจ้ะ ไข่1ฟอง ประมาณ5ช้อนโต๊ะไอ้ข้าวโอ๊ตแหมจ้ะ คันบ่มีข้าวโอ๊ตผู้ใดสิใส่แป้งก็ได้เด้อจ้ะแป้งอเนกประสงค์ใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะนั่นน่ะ แต่เราสิใส่ไอ้ข้าวโอ๊ตนี่ให้มันติดกันน่ะแหมจ้ะ นี่จ้ะเราคลุกกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็สิมาใส่ถาดอบบัดนี้ ยายพรบ่ได้ทาเนยเด้อจ้ะเพราะว่า มันมีอยู่ใน ตอนเราผัดกะหล่ำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอากะหล่ำนะคะเอากะหล่ำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องจ้ะ เคี่ยๆให้เข้ากันพี่น้อง คลุก ให้มันเข้ากัน จ้ะให้มันทั่วเอาก็เกลี่ยให้มันทั่วถาดเลยจ้ะ แต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดวางซ้อนๆๆกันเนาะจ้ะ ยายพรเฮ็ดแบบนี้คลุกให้มันเข้ากันไปเลย เรียบร้อยจ้ะเราเกลี่ยให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็สิเข้าอบเลยจ้ะเปิดเตาอบไว้แล้วเด้อจ้ะประมาณนั้น ไฟ200อบบนล่างค่ะ ไฟ200นะคะ เราเปิดถิ่มไว้ก่อนให้เตาอบมันร้อนเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะยายพรก็สิเอาเข้าอบแล้วเตาอบร้อน ใช้เวลาประมาณ30 35นาทีแหละพี่น้องเบิ่งเอาคันมันสุกก็คืออันนั้นน่ะเตาอบมัน ก็แล้วเนาะเตาอบมันคนละรุ่น บัดนี้ยายพรก็สิมาเฮ็ดซอสไว้ท่าราดพี่น้อง เนี่ยส่วนผสมของซอสตามนี้เลยนะคะ เนยเราก็เอาไปละลายเนย คล้ายๆซอสขาวล่ะพี่น้องแล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ไปช้อนโต๊ะหนึ่ง คนๆๆแล้วเราก็เติมนมลงไป นม1ถ้วย หรือไผสิใส่วิปปิ้งครีมก็ได้เด้อจ้ะวิปปิ้งครีมมันก็สิเข้มข้นเนาะมันก็สิมัน ใส่นม สดนี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวก็เติมด้วย ซีอิ๊วดำอีกค่ะใส่ซีอิ๊วดำให้มันมีสีเบาๆแหมพี่น้องให้มันเป็นสีน้ำตาลแหม เนี่ยใส่ไปซีอิ๊วดำไป1ช้อนโต๊ะพี่น้อง ซีอิ๊วดำบ้านเฮาก็ได้จ้ะ ซีอิ๊วดำไทยก็ได้ เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ มันก็สิออกมาสีประมาณนี้จ้ะ พอมันร้อนนิดนึงมันก็สิข้นแล้วพี่น้อง เหนียวๆ จักหน่อย ข้นๆ เหนียวๆ จักหน่อย พอเราใส่แป้งเนาะ มาเติมคนอร์ รสหมู รสเนื้อก็ได้พี่น้อง แล้วแต่มีรส บ่มีรสเนื้อก็ใส่รสหมูนั่นล่ะ เนี่ย หนึ่งก้อน ยายพรใส่ครึ่งก้อนพี่น้อง มันบ่ค่อยนัว ยายพรก็เลยมาเติมเกลือลงไปอีกจักหน่อย ถ้าใส่ก้อนหนึ่งสิพอดีเลยจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อย ข้นแล้วเห็นบ่ โอเค บัดนี้ ชิมเบิ่ง อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวเฮากะสุกแล้ว บัดนี้เอา สุกเรียบร้อยนะคะ กะหล่ำปลีอบหมูแล้วเฮาสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาตักใส่จานเสิร์ฟ กินกับมันฝรั่งจ้ะ อันนี้อาหารนี่เพิ่นส่วนมากเขาเจ้า คนที่นี่เพิ่นสิกินช่วงคริสต์มาสเนาะ จะเป็นอาหารคริสต์มาส ก็จะตักใส่จานเสิร์ฟกับมันฝรั่งจ้ะ กินกับแยม ลิงง่อนแยม แซ่บอยู่จ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ ง่ายๆ อาหารฝรั่งบ่ได้ยุ่งยาก เรียบร้อย โรงเรียนอีสาน เรียบร้อย โรงเรียนยายพร เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เฮาก็ตักซอสราด แล้วก็ตามด้วยลิงง่อนแยม บ่แม่นอันสตรอเบอรี่เด้พี่น้อง ลิงง่อนที่เขาเจ้าอยู่นี่เพิ่นสิเอาไว้กินกับอาหารกับสเต็กนะแม่จ้ะ นี่จ้า เรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันบัดนี้ ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ